สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักและชื่นชอบนะครับ นกเขาใหญ่นะครับ ผมบ่าวเกศนกเขาใหญ่นะครับ ขออนุญาตนะครับ มานำเสนอเป็นเพนียดนะครับ ต่อนกเขาใหญ่นะครับ เป็นเพนียดสองทางนะครับผมนะครับ เป็นเพนียดสองทางอกไม้ประดู่นะครับ คุณภาพชิ้นงานนะครับผม กับ 80% นะครับผมนะครับ ความสวยนะครับ ประตูเปิดข้างนะครับผมนะครับ ประตูนกเข้าเปิดข้างนะครับผม อกเพนียดนี่บางนะครับ บางนะครับผมนะครับ อกเพนียดบางนะครับ น้ำหนักเบาทีเดียวนะครับผมนะครับ อกเพนียดประมาณเซนนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ 1 เมตร 6 เซนติเมตรนะครับ 1 เมตรนะครับ 6 เซนนะครับผม ยาวทั้งหมดนะครับ วงตบนะครับ วงตบฝั่งละ 36 นะครับ วงตบ 36 นะครับผม นะครับ วงตบ 36 นะครับผม อกไม้ประดู่สวยๆ นะครับ ครับ สปริงนะครับ สปริงนะครับ สปริงใหญ่แข็งนะครับผม นะครับ นะครับ สปริงนะครับ แข็งนะครับผมนะครับ น้ำหนักเบานะครับผม 1 กิโลนะครับ 9 ขีด 1 กิโลนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักเบานะครับผม นี่ครับ 9 ขีดกว่าๆ นะครับ ไม่ถึงกิโลนะครับผมนะครับ ของมีตอนนี้นะครับผม อยู่นำบ่าวเกศมีทั้งเบิดนะครับ 12 อันนะครับ เพนียดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นอกฝั่งนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม สวยๆ นะครับผมนะครับ เพนียดตอนนี้มีพร้อมส่งนะครับ 12 อันนะครับผมนะครับ จ่ายแบบโอนนะครับผม 900 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ปลายทางนะครับ บวกเพิ่ม 50 นะครับ เท่ากับว่าจ่ายปลายทางนะครับ 950 บาทนะครับผม อาจารย์ท่านใดบ่สะดวกโอนนะครับ รอถ่าอยู่บ้านนะครับผมนะครับ ก็โทรมาหาผมนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่นะครับผมนะครับ จัดส่งให้ทันทีนะครับผมนะครับ นะครับ เพนียดต่อนกเขาใหญ่นะครับ สำหรับค้อนนะครับก็จะเป็นไม้นะครับ ทั่วไปนะครับผม นะครับเพราะช่วงนี้ช่างเพิ่นบ่ได้เข้าป่านะครับผมนะครับ อาจารย์ท่านได้เอาไปนะครับ ไปเปลี่ยนเอานะครับ ไปเปลี่ยนระบบค้อนเอานะครับ ผม มาค้อนมายังกับเปลี่ยนเอานะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับ12อันนะครับ ผมนะครับ นี่ครับค้อนทั้งเบิดนี่ครับอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ ในมาแต่หัวผมเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ครับ พร้อมส่งนะครับ12อันนะครับ ผมอาจารย์ท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ ผมนะครับทางบ่าวเกศได้นะครับบ่สะดวกโอนก็รอเก็บเงินปลายทางที่บ้านก็ได้นะครับ เพนียดต่อนกเขาใหญ่หมานแน่นอนนะครับ ผมเพนียดนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ว่านเขาว่านน้ำนกก็กำลังคึกนะครับ ผมนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับจะได้เพนียดไปต่อนกด่วนๆนะครับ โทรหาผมทันทีนะครับ ผมนะครับบ่าวเกศจัดส่งให้เลยนะครับ ผม โอน900นะครับเก็บเงินปลายทาง950นะครับบ่าวเกศนกเขาใหญ่นะครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมให้กำลังใจนะครับ ผมสวัสดีครับ